สวัสดีครับ ก็ยังคงพบกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ การนำเสนอนะครับ ในส่วนของรถยนต์นะครับรุ่นต่างๆนะครับ ที่มีการ เปิดตัวใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมสุวิทย์ร่วมทองนะครับครูฝึกฝ่ายขายนะครับ จากบริษัทโตโยต้าเมืองตรังสาขาศรีตรังครับ วันนี้ก็จะนำเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มาชมในส่วนของ Toyota Veloz นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์รุ่นใหม่นะครับที่มีการเปิดตัวนะครับ เป็นรถยนต์รุ่นอเนกประสงค์นะครับ การใช้งานที่หลากหลายนะครับ คุ้มค่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนของตัวรถที่มีการนำมานะครับ ให้ทุกๆท่านได้ชมกันนี้นะครับ มันมีอะไรโดดเด่นนะครับ มีความพิเศษอย่างไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะครับ มีความหลากหลายอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูในส่วนของภาพรวมของตัวรถนะครับ ซึ่งมีการออกแบบดีไซน์นะครับ ในส่วนของตัวรถให้ดูนะครับ บึกบึนนะครับ แล้วก็การใช้งานที่ดูปราดเปรียวนะครับ สวยงามนะครับ ทันสมัยนะครับ ทั้งในส่วนของการดีไซน์ของด้านหน้าของตัวรถนะครับ ก็ดีไซน์มาให้สอดรับนะครับกับเส้นสายของตัวรถนะครับ ให้ดู หรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระชังหน้านะครับ เป็นแบบรมดำเงานะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้ดูสวยงามนะครับ โดดเด่นมาพร้อมด้วยนะครับในส่วนของการออกแบบดีไซน์ของไฟหน้านะครับ ที่ดูทันสมัยนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลักษณะของไฟหน้านะครับ เป็นแบบ LED นะครับ พร้อมในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ Sequential นะครับ ก็เป็นไฟที่ให้ความสว่างคมชัดนะครับ แล้วก็ทันสมัยอีกด้วยนะครับ มาพร้อมด้วยนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ เพิ่มในส่วนของความสว่างนะครับ ในขณะที่เราขับขี่นะครับ ให้ดูปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ดูคมชัดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของ Toyota Veloz ใหม่นะครับ มาพร้อมด้วยขุมพลังนะครับ เครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับ ขนาด 1,500 ซีซีนะครับ ให้กำลังแรงม้าที่ 106 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับ ก็ถือว่าการออกแบบของตัวรถนะครับกับลักษณะของการใช้งานก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็การใช้งานที่สมดุลมากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของขุมพลังนะครับของเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของToyota Veloz ใหม่นะครับ ซึ่งมาดูในส่วนของการดีไซน์นะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการออกแบบดีไซน์ของล้อนะครับ ล้อที่ให้มาก็ถือว่าสวยงามนะครับ การออกแบบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลายล้อแม็กนะครับ เป็นแบบ two-tone นะครับปัดเงานะครับ มาพร้อมด้วยยางขนาด 205 50 R17 นะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะดู หรูหรานะครับแล้วก็ การใช้งานนะครับที่สอดรับกับในส่วนของการออกแบบตัวถังของตัวรถนะครับทั้งในส่วนของเส้นสายนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะครับก็ถือว่า ออกแบบมาได้ หรูหรานะครับแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมด้วยกระจก มองข้างนะครับที่มีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ LED นะครับก็ดูทันสมัยแล้วก็สามารถที่จะปรับแล้วก็พับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของมือจับประตูนะครับเป็นแบบ grip type นะครับก็จะทำให้การเปิดปิดประตูนะครับ ทำได้สะดวกแล้วก็การใช้งานที่ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว Veloz นะครับก็ยังมีในส่วนของการดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภาพรวมของตัวรถนะครับทั้งเสาอากาศที่เป็นแบบ shark fin นะครับก็ทันสมัยแล้วก็ยังมีในส่วนของด้านท้ายนะครับที่มีการออกแบบไฟท้ายมาเป็นแบบ LED นะครับก็เป็นแบบเส้นสายที่ค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็เต็มในส่วนของด้านท้ายก็จะทำให้ในส่วนของผู้ที่ขับตามหลังมาสามารถที่จะ มองเห็นนะครับ ได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ทำให้การขับขี่สามารถที่จะ ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับและยังมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับถอยนะครับหรือว่ากะระยะถอยหลังนะครับก็เพิ่มในส่วนของการขับขี่นะครับให้ดูในส่วนของทันสมัยมากยิ่งขึ้นมาพร้อมด้วยสัญลักษณ์ของ Veloz นะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับก็ออกแบบตัวสัญลักษณ์มาให้ดูหรูหราแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับมาดูในส่วนของการออกแบบภาพรวมของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการออกแบบดีไซน์ ภายในนะครับก็เป็นรถขนาด 7 ที่นั่งนะครับเป็นรถที่ใช้งานอเนกประสงค์นะครับการใช้งานก็หลากหลายนะครับเบาะนะครับสามารถที่จะพับในส่วนของปรับการใช้งานได้ถึง 7 รูปแบบเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าท่านจะใช้งานในลักษณะไหน ความหลากหลายของการใช้งานก็จะดูในส่วนของ ความคุ้มค่าและก็หลากหลายตอบสนองการใช้งานนะครับผู้โดยสารตอนหลังก็สามารถที่จะ ปรับนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับ ตามลักษณะของการใช้งานให้ดู คุ้มค่าแล้วก็รู้สึกว่าใช้งานสะดวกสบายนะครับทั้งในส่วนของการขึ้นลงแล้วก็ เข้าออกก็จะดู ง่ายแล้วก็ ยังมีในส่วนของ ตัวรถนะครับก็ใช้งานได้คุ้มค่านะครับมาพร้อมด้วยนะครับในส่วนของ มือจับประตูนะครับทั้งในส่วนของระบบนะครับเป็นแบบ push start นะครับแล้วก็กุญแจ Smart Entry นะครับตัวนี้ก็จะช่วยให้ตัวรถนะครับ มีความ สะดวกสบายนะครับแล้วดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น นะครับการใช้งานต่างๆอุปกรณ์การใช้งานสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็ถือว่าครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ระบบ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ สามารถที่จะควบคุมนะครับการใช้งานเพื่อให้การขับขี่นะครับเป็นไปได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งในส่วนของ ระบบเครื่องเสียงนะครับ มาพร้อมด้วยหน้าจอนะครับ เป็นแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะครับ พร้อมรองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ยังมีในส่วนของ กล้องนะครับ 360 นะครับ หรือว่า Panoramic View Monitor นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับ ให้ สามารถที่จะ ใช้งานแล้วก็สะดวกสบาย พร้อมทั้งในส่วนของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นะครับ เป็นระบบ Push Start นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ แอร์ก็เป็นแบบออโต้นะครับ การวางเครื่องเสียงโทนสีภายในต่างๆ ก็ ดูเหมาะสมแล้วก็ออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะครับหรูหราเหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัว แล้วก็เป็นรถยนต์ที่เรียกได้ว่าอเนกประสงค์ คุ้มค่าต่อการใช้งานนะครับ ทั้งในส่วนของระบบเบรกมือที่เป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็มีในส่วนของการชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทันสมัยนะครับของ ในส่วนของการออกแบบดีไซน์นะครับ มาดูในส่วนของ ภาพรวมนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากการดีไซน์ของตัวรถให้สามารถที่จะใช้งานเป็นรถแบบอเนกประสงค์ การใช้งานที่หลากหลายนะครับ และยังมีในส่วนของระบบความปลอดภัย นะครับ ที่ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ LDA นะครับ เป็นระบบป้องกันการออกนอกเลนนะครับ หรือว่าในส่วนของ Pre-Collision System นะครับ หรือ PCS นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของระบบเตือนก่อนการชนต่างๆนะครับ ก็เป็นระบบก็เรียกว่า Toyota แบบ Safety Sense นะครับ มีหลากหลายการใช้งานนะครับ ไม่ว่าในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ Auto High Beam นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการ ปรับนะครับไฟนะครับสูงต่ำอัตโนมัติ ก็จะทำให้การใช้งานของตัวรถนะครับ การขับขี่นะครับ ทั้งสะดวกทันสมัยแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นำเสนอวันนี้แล้วก็พาเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ มาเยี่ยมชมแล้วก็พร้อมๆกันนะครับ ซึ่งสามารถถ้าท่านไหนที่สนใจหรือคนไหนที่สนใจอยากจะดูตัวจริงของตัวรถ หรือว่าสามารถที่จะต้องการทดลองขับนะครับ สามารถที่เข้ามาที่โชว์รูมของบริษัทโตโยต้าเมืองตรังสาขาศรีตรังนะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ที่ 08 05641298 หรือ 075228140 เรายินดีให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสอบถามข้อมูลต่างๆ หรือว่าข้อมูลการขับขี่ การทดลองขับเรามีรถ test drive ให้บริการนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามเยี่ยมชมนะครับ หรือเข้ามาศึกษาข้อมูลสอบถามข้อมูลกันได้ตลอดเวลานะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคนที่ชมไลฟ์นี้อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามา ติดตามนะครับในส่วนของเพจ Facebook นะครับ Toyota Pro D by สุวิทย์ร่วมทองนะครับ หรือว่าในส่วนของช่อง YouTube นะครับ Toyota พาชมนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดตามได้หลากหลายในส่วนของทุกช่องทางนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่สามารถ เข้ามาให้ในส่วนของการ เยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ